สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ VIP นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วย ใครสนใจตัวช่วยก็เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เล่นรูดบนก็คือกด 19 ประตูตัดเลขซ้ำเอา 3 ตัวที่เราคำนวณด้านนี้ไปเล่นนะคะ กด 19 ประตูจะอยู่ที่ 57 ตัว แล้วก็ตัดเลขซ้ำจะอยู่ที่ 51 ตัว แล้วก็สุ่มตัดออกอีก 1 ตัวเหลืออยู่ 50 ตัวนะ ข้อดีของรูดก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลมาก็คือจะได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยสูตรคือ 10 บนบวก 9 นะคะ 10 บนบวก 9 ก็คือสูตร 10 บนบวก 9 เราเริ่มตั้งแต่รอบที่ 17 นะคะ เข้ายาวๆ เข้าจริงๆจังๆ รอบที่ 17 คือเข้าตั้งแต่รอบที่ 13 แล้วแหละ สูตรนี้เข้าหลายแบบเลย ปักก็เข้านะคะ รูด 3 ตัวก็เข้า รูด 4 ตัวก็เข้า เข้ายาวๆเลย แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครเลย แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ เข้ายาวๆเลยนะ ทีนี้เอารอบที่ 22 นะคะ เราจะได้ มาลงทุนกันได้ทันเนาะ แต่ว่าเข้ายาวๆแล้วนะ ใกล้เปลี่ยนสูตรแล้วนะ รอบที่ 22 ก็จะเอารอบที่ 21 มาคำนวณ 10 บน 10 บนก็คือ 1 นะคะ 10 บนก็คือ 1 บวก 9 คือค่าคงที่ 1 บวก 9 ได้ 0 ได้ 10 เนาะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0 มานะ เพิ่มให้ได้ 3 ตัว ก็จะมี 0 มี 1 มี 2 นะคะ รอบที่ 22 ออก 6 4 0 5 1 เล่นรูดบนนะคะ 0 เข้านะ รอบที่ 23 เอารอบที่ 22 มาคำนวณนะคะ 10 บนก็คือ 4 บวกค่าคงที่คือ 9 4 บวก 9 ได้ 13 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 3 มานับเพิ่มให้ได้ 3 จำนวน เอา 3 จำนวนนี้ไปเล่นรูดบนก็คือกด 19 ประตูตัดเลข3นะคะ แล้วก็เราสามารถ สุ่มตัดให้เหลืออยู่ 2 จำนวน เอา 2 จำนวนไปเล่น รูดบนนะคะ จะอยู่ที่ 38 ตัว แล้วก็ตัดเลขซ้ำจะอยู่ที่ 36 ตัวก็จะ save ต้นทุนของเรา เพราะว่ายี่กีจะให้ 1 บาทเท่ากับ 90 นะคะ ทีนี้ก็จะ save ต้นทุนเนาะ ก็แอดมาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปลงทุนกันนะ ใครสนใจตัวช่วย สนใจโปรแกรมนะคะสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ เข้ายาวๆแล้วนะ รอบตั้งแต่เข้าตั้งแต่รอบที่ 13 จนถึงรอบที่ 23 นะคะ หลุด 1 รอบนะ สายรูดนี้จะมีข้อดีดีกว่าวินนะคะ วิน 8 ตัววิน 7 ตัว หรือเราเรียกว่า 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ถ้าแบบ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแบบนั้นค่ะ ถ้าเลขออกเบิ้ล ถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลคือหลุดนะคะ แต่ถ้าเป็นรูดแบบปัก แบบรูดแบบปักเนี่ย ข้อดีก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลมาก็คือเราจะได้นะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดนะคะ เอาไปใช้เล่นพอได้ค่ากาแฟพอได้ค่ากับข้าวในแต่ละวันนะคะ แอดก็ มาลงเป็นแนวทางเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากดู YouTube ย้อนหลังของแอดด้วยนะ มีเทคนิคหลายๆเทคนิคเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมีเทคนิคบอกการตัดให้เหลืออยู่ 2 จำนวนนะ เอาสัก 3 รอบเนาะ รอบที่ 17 18 19 ก็แล้วกัน รูดบนนะคะ รูดบนเล่นรูดบนนะ ออก 94 4 เข้าเราทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ทำสัญลักษณ์ไว้เลข 4รอบที่ 8 ออก 9 9 6 6 3 9 เข้าทำสัญลักษณ์ รอบที่ 16 ออก 8 0 5 0 5 0 เข้า ทีนี้เราสามารถตัดตำแหน่งนี้ได้นะคะ มันไม่เข้าเราตัดออกได้นะคะเหลืออยู่ 2 ตัวเอาไปเล่น รูดบนก็ตัดเลขซ้ำด้วยจะอยู่ที่ 36 ตัวนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ